ทด,ดีสดีลายมันีน้ก็เข้าสู่วันที่สองของการไปเที่ยวบางเยี่ยงเลี่ยงบางน,นังง่นเองค่ะคมวิวทัดตามถนนของเมืองอ่างเยี่ยงเลียงบางน,นั่นเองค่ะน้ำหมอกภูเขาก็ยังสวยงามค่ะ ต้องไป z มด้วยตัวเองจัากแนะนำเกาะโขมันเกือบอั้งแคบนั้วเนาะแนะนำเกาะไปแหนไปแยกไปเองช่วยนะค่ะพวกตำหนักเส้นทางเนาะวันกระหูเส้นทางมันเดินเป็นเส้นอันเดินนะทำหน่์อยู่นี่ค่ะผมเคยเข้าจกเกือก็เล่าให้ลุยคุณพี่สาวนี่เก่งมากรับรถฟ้าดุนานน้องๆไปเที่ยว คาลุยเลยไปเด้อไปเที่ยนำนเด้อแม่น้องวิกกี้แม่น้องวิกกี้คาลุยเก่งมากใจดีด้วยนะเก่งไม่พอใจดีเลยใจถึงเพิ่งได้ล่ะพุสาวก็สวยทงสอง เที่ยวเที่ยวเที่ยวกับร้านร้านเนี่ยโดดเท่าไรนี่โหลดล็อแสตโดดนึงได้หลายบ่อดมกับรุ่งอ๋อเฮาขี่รถไฟเขาให้เอาเมือบ่ะนึกไทยรถไฟโอ้รถไฟคือจีบเขาคือรถไฟ ไปดินนี่สถานที่ท่องเทียวป้านี่ออกไปโอ้ยนี่สาวๆกลัวน้ำไหมนี่ยนนยนกว่าัเดกไปกไม่กล้าเดินเลยยันตรมาได้ไม่ได้ละูด้วเขายานจะมีน้อยบาดานละ มีม ok <by> ีระวางเ้อแม่จะไปเป็นยังตีบไววาสิปันน่ะระวางเดอวิวลนู้นนึงยอมลัเ้มลคนละเื่องไคนละเอวาเไอรูมแ้วไปเอมาไปไอูมวพคนไอ้นี่นมี่ไปไปงหน้ามาไปงหน้าเอาอย่าไตะ้ยใกลไปไกลได้ลูก มง่าบ่เนี่ยต้นมังง่าบ่เนี่ยน,น่นากลัวตรงไหนมาไอ้จ้านจ้านพี่กี้วัหน้ามาได้วอากลัวไหมบ่ มังง่อมังง่อไม่เอ้ยไม่สาน้อนไม่ผู้สาน้อยไม่เอ้ยไม่สาน้อยเ็าดื่มเมาคาตังกองมาเอ้โอเคเยอะ สวยมากทุกคนเนี่คือพางห้องบางเวียงคานกำลังถ่ายคลิป ตรงไม่สวยมากคุณคนเลยไปเลยไปตรงนั้นเดี๋ยวจัดอ้าจิบันยิ้มไหนทุกนาสวยมาก วกวิพากิพาบางเรียงกุศลความสูง ีสดิงด้วยนน่นนุ่นเอ้ยนุ่นโอเคเซดิงเฮ้ยนั่นอืมนุน่น ใ้ตองสวยมาก,กคนมันก็จะเป็นร้านอาหารจ้าทุกคนร้านอาหารบิมไม่นำาซงเลยัวสิพ้าเนี่ยนั่งซิวๆคนก็เออยอะเลยนะ อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ยอันเี้ไอันเดกพกไปครับพูดสามสิบกว่าบาทแล้วก็มีมสห้จ่ายน้ำให้อาด้วยเนี่ย อาวัดแล้วทำนอนละจ้ะยังไม่ได้เข้าไปตัวน้ำชอบมากบริบินชอบต้นตรงแบบนี้มากสวยนะิวสวยหลักร้อยหลักล้านเลยจ้า ครัวสีพาทำนางนอนจ้ทาทำนอนค่ะทำนอนแล้วเลยทุกคนงามอยู่งามอยู่แต่บาก็มืดอยู่นะไปสองคนกับเออแอบเงาเงาดนึ่งอุ้ยเพื่อเงินผมอุ้ยเพกก็เงินมันม เรากระบังเอาเยอะไปก็เป็นดูกร้านอ่ะเนี่ยผู้เท่าก็อยากลงมาประด้ยปันได้เนานะนี่ทุกคนนี่คือถ้ำนางฟา้าหินย้อยสวยมาก banyak gadhan pudiok bunga kemanya ang di pudiok bunga hati jin

สามื่นอะบแปมืนิแวเายังเีนัเก็จอาศัยเอาทิปอาติมันก็จะได้ก็นั้นนันแปดเงินไทยเป็นเท่าไรค่ะเอ้ยประอดสามพันําต้องซํานัไเียวบ สองสามพันบาทมงพี่เนี่ใสเขาไเอาแตู่เดียวมีไมมีมันฝนตกตลนเนาะอาติกินได้นะงามจริง ค uhh ือพูทเเ่าคือจุอีเมนเข้ามาอะไ้เลยยางอะไรเลยขนาดเรายางเัินหินซุ้มหินเอมอะไหมือนอะไรเลยยางเตะเตะเตะอยู่รายานอ้องนี้เรายางป้าเลยเนี่ยป้าเดี่ยวจะจออกนอกคนไหนออกเอียวมาบนทางออกทางเขาเข้าคนไหนป้าแหงบะลองป้ากับป้าบ้างก็ทางเรี่องนี้แหะเข้ไปทางต น้นกตมันก็มีทางอนนี่ทางขึ้นทำนางฟ้าเมรี่กี้นำเที่ยวสองพี่น้องวันนี้อันป้าเราเคยมาบอกปหลางป้าแต่ก่อนอันี้มาแล้ว

เ่้าวาเลือกเขาอย่างแช่รูปอ่นั่งเข้าฟาร์มาเราหน้าก็ที่คืนทั้งเก่าเลยเจมเขาไปยุ่งขัโหัวออกมาถึงแสงสวบางงมแล้วที่ไปงมแล้วบางคนเข้าก็เข้าทางตีได้ไหมเนาะเขาก็ตังตีเตมจะออกปชั อามันบอกแล้วออกไปนั้นมันก็มันก็ไปเจอกันพอดีเมนันไมเจอเขาเขากตรวจบ่ไปนั่งันตู้กัเลยอืมาวให้ได้ไปเกือนั่งตุ๊กันเลยต้องมาได้กินบ่กงงง้ยแต่าน่งอยตูกแล้วจุดที่ขีสะดิงสำหรับผูเขา ก็คือเป็นตาญานใช่ป่ะเขาคือเหตุใดป่ะทำไงไม่แย่งอันเขาเจ้ะทำแก้วเลย วิสาการเขียดะนะจ๊ะอันี้การเขียดจีบอลการเขียดะนะจ๊ะสามีกับสาวิี่กี้ไปการเขียดบางเรียงแล้วมุมนสถานีทางรถไฟวะกี่กี่อันอันจะไปจุดอันจุดจุดที่นั่นนะนี่อยากนั่นอยาง่หนทัางางรถไเหนบ่แม่เราเปียก วาเขียดยังไรยคทางละไฟคนไปไตเขียดไปสันตนะมาเรงก็กัดหมดตังเลยเบืงสุดสาวไตเขียดนี่เขาจะวดห็นตัวตักน้ำเอาตักน้ำนี่เนอนะตักน้ำใส่ตังไหตักแกงเหรอก็แแมงหวานมันเดโ้โอ้โ,อโออแบบนารแลกนาแกไม่ไม่ไวๆเอเอาให้ได้สิบนาที นั่งรถไฟความเร็วสูงเบียงจันทคร้างแรกเลยเนี่ยสบายดีทุกคนมันนี้นั่งรถไฟแล้วจินครั้งแรกเนะบีนบนเ่ยงบางเบี่ยงเบียงจันท คนเดียวครั้งแรกเลยเป็นคนลาวแต่ไม่ได้อยู่บ้านเนาะไม่ได้ขี่ <c oughs> นาง <c oughs> บ้านตัวเองเตยเมย์เตยก็ได้มาเลยบม่ได้อยู่บ้าน <c oughs> And use impossible numbers, and auto win directly into the tank. When you using the toilet, please do not throw paper, tear waste, and auto win into the toilet. So, ซุมบีธรรมชาติ ทางเดยนจันแล้วรถึงสถานีเรียงจันแล้วเนยพวกเขาแสดงความขอบใจที่ทางเส้บริการางรถไฟ E.N.U. ของบริษัททางรถไฟล้วกีจัดการในการเดินทางในครั้งนี้หวังยังยิงบาจะได้พทกพักทานในการเดินทางกับพวกเขาอีกในขั้งต่อไป 列车很快就要到达终点站万象站了，请调直座椅靠背，将小桌板窗帘归入原位置，防止擦伤。感谢您选乘老中铁路有限公司。欢迎大 ใจเดอ้อเอือบวดสีเดอ้อผ่านน้องกินผ่าน้องเที่ยวแล้วยังเอาของฝากให้น้องเต็มอีกนี่ใจเดอ้อแม่น้องบิกี้เดอ้อเจน,เนี่เดอ้อนี่หักนองแห้งเนาะเอาปลาให้น้องเต็มเลยนไม่ได้ตรวจเลยว่าพอขึ้นโดดเต็มเลยเนีย่ใจดีมากพี่สาวเราขอบุณค่ะขอให้ธุรกิจของพี่สาวมีลูกค้าเยอะๆนะ ซื้อผักเลยเนี่กินได้นานเลยเนี่ยอันนี้ผักกรูดผักกรูดไย